สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับ พามาตามโค้งสุดท้ายครับของยายหน่อยเนาะครับพี่น้องกับงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ตามมาหายายหน่อยพี่ครับยายหน่อยมาหน้าครับพี่น้องนี่ครับ อ่านี่ครับบ่าวเฒ่าพามาตามถึงหน้าเลย <laughs> เอาสวัสดีครับยายน้อย
สวัสดีจ้า เอฟ ซี มาเด้อมาดำหน้าเด้อมาดำหน้า
<laughs> อุ้ยสะอ่อนน้ำ ครับ
น้ำหลายโพดแต่ว่าเขาปีนี้บ่เกิดแม่ เอฟ ซี ห่างมึงดูผลมองนี่ปีกายนี่บ่ได้สามนี่ปีนี้สิได้สาม
<laughs>
เอฟ ซี เขาเขาบ่ขึ้นนกนกส้งสัยนกกิน
โอ ครับ โอ้ครับยายหน่อยได้วานกอนหมูครับเขา ก็ถือว่างามอยู่ครับพี่น้องนี่ครับ
อัน
ปีนี้ฝนดีไหมเขาเจะวานบ่ท่านไม่น้อย
เออมันมาเร็วบ่
มาเร็วครับ น้ำหลายเขาเจะวานบ่ได้ เอาครับ
ได้แล้วยายน้อยไว้ว่านแต่ตอนแรงๆพุ่นเด้ สามก็สิสามหลายเติบอยู่ล่ะบ่าวเฒ่านี่
ครับ
เดินเดินๆนี่ล่ะ
เอาครับจังมาฟังน้ำกันว่ายายหน่อยฝันฝันโค้งสุดท้ายบ่พี่น้อง นะครับเนาะเดี๋ยวให้ยายหน่อยเพิ่นขึ้นจากให้จากหน้ากันครับ
<laughs>
<laughs> เอาครับสวัสดีอีกที่หนึ่งครับแม่น้อยครับ
ค่ะ จ้าสวัสดีค่ะ
ครับ พามาบุกมาลุยถึงหน้าครับมื้อนี้
<laughs>
<laughs> นี่แหละครับ
มามื้อเช้านี่นกเพิ่นมาฮ้อง
โอ้
เพิ่นมาฮ้องเพิ่นคือว่าเจ็ดเจ็ดจังซั่นบ่แม่นตัวนั้นนี่ตัวเคยบอกศูนย์เก้าเด้บ่แม่นเลขสิออกเป่าอีหลีบ่
ครับ เอา
อืม
อันฮ้องเสียงดังแม่ เอฟ ซีแต่ว่ายายน้อยคือบ่มักแท้
ครับ อืม
อืม
ฮ้อง นกตัวที่แรกเพิ่นฮ้องนั่นเจ็ดเจ็ดหนึ่งแม่นบ่
แมน
มาฮ้องงวดนี้นั่นฮ้องเจ็ดเจ็ดเท่านั้นเลย
เท่านั้นเลย
อืม
อือ
เอาบ่เป็นเพิ่นมาย่ำให้บ่
จากแต่ว่าอย่าลืมซื้อเจ็ดสองนี่เด้อล่ะเพราะว่าเจ็ดเจ็ดสองตัวมันเป็นเจ็ดสองอยู่เนาะ
เออเป็นเจ็ดสองแมน
อืม
ค่ะ
เอาต่อยหน่อยเจ็ดหนึ่งขึ้นมาดังคักแต่เจ็ดหนึ่งนี่
เอออันนี้ จาก
โอ้
อันเลขนั่นปู่อีพ่อเพิ่นก็ว่าคือเก่าล่ะเพิ่นว่าจะไปเสียความไผเพราะว่ายายน้อยนี่แม่เบิ่งมากเบิ่ง
ครับ ครับ
YouTube แล้วก็สิโอ้ย เพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นละว่าโอ้ยลูกก็ได้จักเป็นอีหยังเนาะว่าซั่น
ครับ
เป็นอีหยังช่วงช่วงนี้จักเป็นหยังแบบว่า บ่บ่บ่เป็นตาอยู่จังสิแหม เอฟ ซี บ่เป็นตาอยู่จังสิแหม
ครับ
ค่ะ
บ่เป็นตาอยู่แบบว่าเป็นในตัวนี่ล่ะ
อืม
บ่ได้เจ็บป่วยดอกเป็น อธิบายบ่ถูก
ครับ
บัดนี้ยายน้อยก็เลยว่าเอ้าว่าซั่น
อืม
เลขก็เป็นจังซี่พ่อว่าซั่นอีหยังก็คือมีแต่เป่าแต่เอ้า คันพ่อบอกก็มีแต่ว่าคือมาคัดค้านจังซี่เพิ่นเว้า
อ่า
กับยายน้อยนี่นะเอฟซี
ค่ะ
ครับครับ
อืม
อืม
ยายน้อยเป็นหยังต้องไปคัดค้านเพิ่นปานนั้นคือขอกับเพิ่นเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นบอกแล้วเพิ่นบอกไฟ
อืม
<laughs>
โอ้เขาเจ้าจุดทางไหนเนาะครับ
อยู่นี่อยู่บ้านนี่ล่ะ
อืม
ยายน้อยบ้าน
บ้านนา
ครับ
บ้าน
ดอกไม้
อืม
บ้านเขาเจ้าเคยเป็นบุญบั้งไฟเนาะ
ค่ะ จ้ะ
ครับ
บาดยายน้อยว่าเอ้าจังไหนก็ลูกก็สิเอาคือพ่อเอานั่นล่ะแต่ว่าเลขสามตัวยายน้อยสิบอกเด้อ เอฟ ซี ที่ยายน้อยบอกสามสามสี่นั่น
ครับ
ยายน้อยออกบอกว่าแปดเอาแปดใส่ไปหยังล่ะ
อืม
แปดสามสี่บ่
อืมยายน้อยว่าเด้ยายน้อยคิดมักนะนะ
ค่ะ
ครับ
คิดมักนะ
อืม
อ่า
แปดสามสี่สิบ่ดีบ่ยายน้อยว่า
แปดสามสี่ ครับ
แล้วเฮาก็มาซื้อสามแปดแปดสาม
ครับ
สามสี่สี่สามกับเจ็ดหนึ่ง
อ่า กับเจ็ด
ค่ะ
กับเจ็ดเจ็ดเท่านั้นเลขนั่นน่ะ
หนึ่ง อ่าเอาอะไรเจ็ดสองบอกกันไว้บ่
เออกันก็ได้นะความคิดยายน้อยว่านะ
เนาะ อ่า ครับ
ค่ะ
นกมันมาห้องสองเที่ยจังสิแหม่
แมนเอฟซี
เที่ยน่ะมันก็ห้องเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ครับ
บัดมาห้องอีกมื้อเช้านี่ก่อนสิไปวัดแล้วบ่ห้องอยู่หม่องหันดิห้องอยู่หม่องสายไฟเขียวๆบินมา
ครับ ครับ
บินมายายน้อยเลยว่าฟังกันนะนกตัวนี้ตัวมันเคยมาบอกศูนย์เก้าว่าซั่นยายน้อยว่า
ค่ะ
ครับ
กูสิตั้งใจฟังกันนะแล้วไล่หมาไป
ครับ
อ่าเป่ามันกำลังคอยกินข้าวสิออกไปวัดนะ
ค่ะ
แม่แม่ไปไปไปเป่าเป่าไปแต่ก่อนยังมาอยู่กับแม่ซั่นก็เลยหาให้ขาไก่มันนะ
ครับ
เอฟ ซี มันก็เลยไปบัดนกตัวนั้นก็ห้องเจ็ดเจ็ดเพื่อนเอ้า
โอ้
อู้
ห้องจังสิล่ะ
อ่า
ค่ะ
ห้องก็ห้องห้องห้องบอกศูนย์เก้า
เก้า
อืม
ศูนย์เก้าบัดมันห้องเจ็ดเจ็ดโลด
ครับจังว่างวดนี่แหละ เอฟ ซี มันมาบอกบอกไม่น้อยเพิ่นเด้อบ่ต้องกักได้ตัวใดบอกรวดว่าซั่นแล้วแต่มักดอกเพิ่นว่า
ก็นั่นล่ะยายน้อยก็เลยบอกก็ซื้อรถแต่ว่ายายน้อยก็ว่ามันเลขเลขที่ยายน้อยให้มันต้องเข้าคู่ใดคู่หนึ่ง
เนาะ ครับ
เพราะว่า
ก็คือความฝัน
อือก็คือความฝัน
เป็นแปดสามสี่เนาะยายหน่อยเนาะ
เออแปดสามสี่พอเพิ่นบอกว่าคันมึงบ่มักสามน้ำหนามึงก็เอาแปดใช้แทนติล่ะเพิ่นว่า
ครับ ครับ
อืม
มันแม่นอยู่บ่บนมาแปดมันสิมาอยู่บ่แต่ว่ายายน้อยมักสาม
อืม ครับ
สามนี่คือยายน้อยมักอยู่แล้วสามสี่สี่สามนี่
ครับ อืม
บาดพ่อพอเพิ่นมาวางสัญญายน้อยว่าสามนี่สามตัวข้างหน้ามันก็เป็นแปดได้คือเก่า
ครับ
เออเพิ่นก็ว่ามันก็เอาเลนสามประตูนี่มันก็เอาแปดใส่ไปเลยเพิ่นว่า
อืม อ่า เนาะยายหน่อยเนาะ
เพิ่นว่า
ถ้าเลขความฝันผู้ใดมักกะ
อืม
แปดสามสี่
อืม
เนาะยายหน่อยเนาะตัดเลนสามสี่แปดสาม
อ่าเลขสามตัว อืม
เลขอ่าทูปปูกับแปดแปดศูนย์
เออแปดแปดศูนย์
อ่ากับแปดศูนย์ส่วนอ่านกเพิ่นห้องที่แรกกับเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เออเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เพิ่นมาย้ำอีกกับเจ็ดเจ็ดบ่แม่นเพิ่นจะมาย้ำว่า
เออเจ็ดเจ็ดนี่เสียงใหญ่ดิ
เพิ่นจะบ่ว่าเจ็ดสองเทียจะบ่เจ็ดสองบ่
จักแล้วอันนี้ก็ซื้อ
ต่อเจ็ดเจ็ดมันก็เข้ากับเจ็ดเจ็ดหนึ่งนี่
เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองก็ซื้อรถ เอฟ ซี
อ่า
แม่นค่ะ
มันบ่หลายตัวดอกก็
แม่น
เรียนพ่อสมควรเขาก็เรียน
อ่า
มักคือจังมักยายน้อยนี่แม่นบ่ก็ซื้อตามยายน้อยคันมัก
อืม
ค่ะ
ผู้อื่นก็ซื้อของผู้อื่นนำจังซี่นะ
อ่า ครับ
แม่นค่ะ
ก็เรียน
อืม
แม่น้อย
คือเรียนตัวนักที่ยายน้อยบอกเลยก็เลยว่า
ครับ
ยายน้อยนี่ก็มั่นใจว่าเลขยายน้อยนี่สามตัวสองตัวต้องเข้าบ่ล่างกับบนเพราะว่าก็ฝันฝันดีนะ
อืม ฝันดี
อืม
อือ
ฝันว่าจั่งใดอีกล่ะแม่น้อย
อืม
อันยายน้อยนั่นฝันว่าเมื่อคืนนี่เดี๋ยวยายน้อยล่อล่ออันนี้อีกอยู่มื้อแลงนี่เพราะมันเป็นวันดีบุญเลี้ยงบ้านเด้
ครับ
ค่ะ
บุญเลี้ยงบ้านยายน้อยเด้
อืม
อืมบุญเลี้ยงเลี้ยงบ้านบ้านบงนี่มื้อนี้
อืม
ครับ
ค่ะ
อันบ้านนี้ก็เลยบอกพ่อเพิ่นว่าไปเฮ็ดอันนั้นแล้วเฮ็ดอันนั้นแล้วเลยบอกเพิ่นเมื่อเช้าบางนึงหันไป บอกเพิ่นว่าเฮ็ดอีหยังเฮ็ดตามทุกสิ่งทุกอย่างเด้อให้โชคให้หมานเด้อบาดนี้ได้วางซิให้โชคให้หมานถึงมื้อแลงสิมาฝันอีกก็มาฝันแต่ว่า
ครับ
คือสิบ่มาฝันดอกเพราะว่านกมาฮ้องล่ะแหม
เพิ่นมาห้องมื้อเช้า
ค่ะ
เอฟซีอือมาฮ้องมื้อเช้านี่ล่ะก่อนสิ
นี่บ่ โอ
อืม
ไปวัด
้เสาร์วันศีลพร้อมเนาะยายหน่อย
แต่ง แต่งตัวก็เลยมาหยุด
ครับ
ฟังอะนะหยุดฟังมันก็ฮ้องเจ็ดเจ็ดว่าซั่นื
อืม อ ม
ก็ว่าเจ็ดโหลดดิ
ค่ะ
เจ็ดเพิ่นว่าเจ็ดเพิ่นว่าสองเที่ย
สัดแจ๋วเลยแม่นบ่แม่น้อย
อืม
แต่ว่าเจ็ดหนึ่งนี่กระดังเด้เลข
บ่
ที่อืมเจ็ดหนึ่งดังเลยครับที่เพิ่นมาห้องเจ็ดเจ็ดหนึ่งนี่
อืม
อืมเพิ่นมาห้องย้ำเพิ่นจะว่าเจ็ดเจ็ดสองเทีย
แต่ว่ายายน้อยสั่งลอตเตอรี่ไว้เจ็ดเจ็ดนั่นหกใบ
โอ
บ้อกเขาอยู่ว่าคันบ่เห็นอยู่เฮียนนำออกมาทงหน้าเด้อเพราะว่าเพิ่นเคยมาพ้อยายน้อยอยู่หน้าอยู่นะพ่อใหญ่
อ่า
ค่ะ
ขายลอตเตอรี่นั่น
ครับ
อืม
โอ้สั่งเจ็ดเจ็ด
เออเจ็ดหนึ่งเออ
พออันมาห้องมื้อเช้านี่เจ็ดเจ็ดเลย
บัดแล้วว่าคันเจ็ดเจ็ดยังยายเจ็ดเจ็ดก็ขายดีแม่ยายบ่มีนี่มีแต่เจ็ดหนึ่งหั่นเราว่า
อืม อ่า โอ้ครับอืม
นั่นล่ะยายน้อยก็เสียใจเจ้าของว่าเออ
<chuckles>
ฝันซื้อเลขเจ้าของจังซี่นะแม่หมู
แม่นค่ะ
อ่า
เออแต่ว่า
เอา
มั่นใจเนาะค่ะแม่น้อยเนาะ
ยายน้อยอันยาย เอฟ ซี ทุกคนมือมืออื่น
ครับ
มืออื่นเลขออกบ่เฮาหลอกดีเนาะ
มือเลขออกเลยครับผม
บ่บ่บ่วันอันนั้นตัว
บอครับบออื่นสิบหกออกครับผม
แม่หมูโทรมาหายายน้อยเด้อ
เอ่อตอน
ค่ะ
ประมาณ
เช้า
ค่ะค่ะ
สิบโมง
สี่โมง
ยายน้อยสิบอกสิบอกเลข
สิบโมง อืม
โอ้
สิบอกเลขทิดน้อยดาวเลี้ยง
โอ้
โอ้ค่ะ
งวดบางหนึ่งหั่น เอฟ ซี ยายน้อยสิเว้าฟังว่าคันผู้ใดมีบุญต่อกันกับยายน้อยเนาะ
ครับ
ค่ะ
มื้อนั้นละมื้ออื่นนี่สิบโมงยายน้อยคันแม่หมูโทรเข้ามาเดี๋ยวยายน้อยสิบอกแม่หมูดอก
ครับ
เพราะว่าวัดนั่นน่ะเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างที่ยายน้อยเว้า
อืม
โอ้โอ้
สู่ฟังเพิ่นสิให้เจ็ด
อืมอืม
ค่ะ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 
งวด เพิ่นสิให้เจ็ดงวดนี่งวด
อืม
ค่ะ
ที่สองงวดเบิ่งหนึ่งหั่นมันมันมันบุญของยายน้อยยังบ่ถึงเพิ่นนะขนาดยายน้อยไปแล้วมื้อนั้นเนาะแต่งตัวเฮาแต่งตัวมาหน้าแม่สิไปวัดมันก็บ่ดูดีจังซี่แม่
ครับ ครับ อืม
เอฟ ซี ยายน้อยก็เลยบ่ไป
ครับ
ค่ะ
มื้อเลขออกแล้วน่ะ
อืม
บาดนี้หลานอยู่เฮียนหมูอ้วนก็บ่ทันได้ตื่นก็ยายน้อยสิกลับขึ้นมาก็ยาย
อืม
อืม
น้อยสิบ่ได้เลข
อืม
บาดนี้พอดีเพิ่นน้องชายไปวัดเป็นว่าเพิ่นกลับลงมา
ครับ
ปู่นั่นเพิ่นให้ว่า
อืม
มีคนจูงงัวมาให้เพิ่น
อืม
ผู้ชายจูงงัวมาให้เพิ่นผู้ละตัวเพิ่นก็ตีให้เลยสี่สอง
ครับ สี่สอง
โอ
อืม
โอ
บาดงัว
้
้
งวกหน้าขึ้นมาห้องศูนย์เก้าว่าซั่นเขาถือทั้งล่างทั้งบน
อืม โอ
โอ้
้
ทิดน้อยดาวเรือง
ครับ
อืมอืม
บ่ต้องไปถามยายน้อยจะไปถามเองเพราะว่า
อ่า
จ้ะ
อาจารย์ผู้นั้นเพิ่นสั่งกับทิดน้อยไว้ว่าเพิ่นสิให้เป็นเป็นทิดน้อยให้ทิดน้อยน่ะ
ครับ
เป็นผู้
อืม
ผู้ลงมาบอก
อืม
เพราะว่าปู่ผู้นั้นเพิ่นอยากเห็นทิดน้อยเห็นยายน้อย
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ายายน้อยเว้ามันไปซูนเพิ่นแล้วอยากทิดน้อยว่า
ครับ
ยายยายว่าซั่น
อืม
อืม
ปู่เพิ่นอยากเห็นเจ้ายายน้อยว่าความคิดของยายน้อยนะ เอฟ ซี ยายน้อยว่าอยากสร้างพระประธานองค์ใหญ่องค์ละแปดเก้าหมื่นนะ
ครับ อ
โอ้ค่ะ
ก็เลยเขางวดนี่ซอยกันสร้างเด้อ
ืม
เอฟ ซี เด้อได้บุญ
ครับ
ค่ะ
สู่คน
ครับ
เดี๋ยวค่อยไปได้ค่อยสิไปอยู่ค่อยสิ
อืม
ค่ะ
พาเจ้าไปอยู่ก่อนค่อยสิไปเกาหลีไปเที่ยวเกาหลีสิพาขึ้นไปวัดนั่น
อ่า ครับ อืม
พุ่นแม่แม่มอยู่ทั้งทำปู่อาจารย์เหรียญไส้พุ่นแม่
โอ
โอ้้
อยู่ใต้เลยวัดอาจารย์เหรียญไส้สิอยู่ทั้งวัดเพิ่นสิอยู่ใต้วัดเพิ่นไปสร้างใหม่
อืม อืมอืม
อืม
บ่ทันได้มีชื่อวัดเด้
โอ้ อันที่พ่อน้อยเพิ่นว่าเพิ่นไป
ไป
ไป
เออเออ
สร้างอืม
สร้างโอ้เพิ่
เออนั่นล่ะนั่น
อืม
นเว้าสู่แม่หมูฟังอยู่ค่ะ
ล่ะนั่นล่ะ เออนั่นล่ะ
อืม
ค่ะ
นั่นล่ะนั่นล่ะวัดนั่นล่ะ
อืม
อืม
โอ้ยบ่าวเฒ่ายายน้อยหลุดเสียดายคันยายน้อยแต่งตัวคือซุมื้อที่เจ้ามาหาข่อยนี่คันข่อยบ่ได้นุ่งเสื้อตัวนี้ไปที่มื้อนั้นข่อยสิไปวัดนำเพิ่นเลยข่อยสิถิ่ม้ไว้
ครับ โอ
ค่ะ
หลานอยู่บ้านเลย
อืม
ให้แล้วงวดหนึงอีกหกงวด
ครับ
เจ้าต้องไปนำข่อยว่าซั่น
อืม อืม
อืม
เพิ่นอันนั้นได้เด้อเพิ่น
อืม
ค่ะ
สร้างเทิงอื่นหลายแล้ว
อื
ค่ะ
ม
บาดเพิ่นหนีจากหม้องนั้นเพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นสิมาสร้างอยู่นี่
ครับ ครับ
มื้ออื่นสิบโมงเนาะค่ะเนาะ
เออมื้ออื่นสิบโมง
อืม
ค่ะมื้ออื่นสิบโมงเดี๋ยวแม่หมูสิโทรมาหา
อ่า
เออ
เด้อ
ครับ
ยายน้อยไปจากหน้าแล้วยายน้อยสิไปบ้านน้องกรุง
ค่ะ
ครับ
ไปถามกันกับน้องว่ามื้ออื่นสิไปวัดตอนใด
อืม อืม
ยายน้อยสิไปนำเขา
ค่ะ
โอ
โอ้
ค้รับ
ค่ะค่ะ
เข้าใจบ่
ค่ะเข้าใจ
ครับ
ยาย
ค่ะ
อืม
น้อยสิไป
ท่านผู้ชมครับโค้งสุดท้ายยายหน่อยเด้อครับผมครับยายหน่อยเป็นว่านกมาห้องบอกนะครับมื้อเช้านี่ครับผมมาห้องเจ็ดเจ็ดครับยายหน่อยได้เห็นว่ากันเจ็ดสองไว้น้ำเด้อครับเป็นห้องเจ็ดสองเทือครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองครับเลขนกห้องบอกเด้อครับผมครับเลขความฝันยายหน่อยครับแปดสามสี่ยายหน่อยว่าสามกับแปดอาจเป็นตัวเดียวกันครับกระตัดแปดสามสามสี่ครับสามตัวแปดสามสี่ครับและเลขปูย่ำตัวเก้าสองศูนย์และก็เลขทูบยายหน่อยแปดแปดศูนย์เนี่ยครับผมนี่ครับมาตามโค้งสุดท้ายน้ำยายหน่อยเห็นแล้วครับพิจารณาเบิ่งเอาเนาะครับยายหน่อยเนาะ
จ้าจ้าจ้า
ครับ เอาครับฝากไว้คือเก่าครับอย่าเจ็บอย่าจนเนาะครับยายหน่อย
จ้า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 
เงินไหลน่องท่องไหลเข่าสุคนครับ
จ้าจ้าจ้า
คลิปนี้ก็ขอบคุณยายหน่อยครับ
จ้าสวัสดีจ้าถูกหวยรวยกันทุกคน
ครับผมครับ <laughs> ครับนี่ครับพามาตามน้ำยายหน่อยครับเอาฝากไว้ที่เก่าครับอย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับพี่น้องดูแลสุขภาพเงินไหลน่องท่องไหลเข่าสุคนครับบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ
เมื่อวานเขา